ในอาทิตตปริยายสูตร พระพุทธองค์ตรัสว่าเราแต่ละคนล้วนตกอยู่ท่ามกลางความร้อนเพราะถูกไฟสามกองแผดเผาอยู่หนึ่งนิดได้แก่กองที่หนึ่งไฟราคะเผาขึ้นมาแล้วทำให้ร่านทุรนทนทุกข์เกิดความโลภกล้าหน้าด้านควบคุมสัญชาตญาณฝ่ายต่ำไม่ไหวกองที่สองคือไฟโทสะเผาขึ้นมาแล้วทำให้โกรธจัดอยากแสดงเดชาอานุภาพอยากลุกขึ้นมาก่อความวินาศวอดวายกองที่สามคือไฟโมหะเผาขึ้นมาแล้วทำให้ใจมืดบอดไม่รู้จักโลกและชีวิตตามความเป็นจริงไฟกองไหนร้อนขึ้นมาก็มีสติปัญญารู้เท่ารู้ทันไฟทั้งนั้นก็จะมอดดับไปเอง